สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง E H-NINE อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่แคว้น Alsace เมืองสตราสบูร์กเรากำลังจะไปไหน เรากำลังจะไปเมือง Colmar พร้อมกับมนุษย์เหล่านี้ ฮะสำหรับตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟ เรากำลังจะไปเมือง Colmar ซึ่งมันอยู่ข้างๆสตราสบูร์กนะฮะ ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อเฟิร์นนะคะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
ตอแหลไงคะ
<laughs> ทำไมพูดคำหยาบไม่ได้
โทษที
ต้องเซ็นเซอร์ เราไม่ใช่คนอย่างนั้นนะฮะ
อืมอืม
ใช่ไหม
อืมอืม
เราจะไปเมือง Colmar ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้าล้านรอบแล้วของเรา แต่พาเพื่อนๆมาเที่ยวใช่ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
โอเค เราเราจะไปทักทายเพื่อนอีกหนึ่งคนก่อนด้านหน้านะฮะหนึ่งสองสามฟึบ สวัสดีฮะ ชื่ออะไรฮะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
อ่ะฮะ ชื่อแค่นี้จบแล้ว
อ้าวก็ชื่อไง
โอเค จบ
เออก็จะชื่อเนาะ
เขาเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะ เป็นคนอย่างนี้แหละเนาะวันนี้เคยมายังก่อนมายัง
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยมา คนนี้เขายังไม่เคยมา นี่ก็ยังไม่เคยมาใช่ไหมก่อนมา
ยังไม่เคยมาครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะฮะ ที่เราจะมา ก็จะไปเจอกับเมืองสุดน่ารักสวยๆ อากาศหนาวเย็น อืม เดี๋ยวไปถึงแล้วจะบอกแต่อยากให้ดูรถไฟ รถไฟรุ่นนี้เก่าชิบหายของฝรั่งเศสประมาณสี่สิบปี
ไหนเพราะว่าห้ามพูดภาษาเอ้ย
นั่นน่ะสิ
โอ้จริงด้วย
ว่าคำหยาบงงเลย
เออตัวนี้เป็นรถที่เก่ามากๆนะฮะ มีอายุนานนับสิบหลายสิบปีของฝรั่งเศส แต่ยังถูกนำมาวิ่งอยู่แล้วก็นั่งสบายมาก เนาะ นั่งสบายกว่าไอ้เตเชเวรถไฟความเร็วสูงอีก ใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่าหลับไปแล้ว
ใช่จ้ะ
ล่าสุดหลับไปแล้วนะคะ
สบายเกินโทษที
เออสบายเกินหลับเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพรูฟว่าสบายจริง
หลับโชว์
จริงรับโชว์ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าเมือง
อะไรวะ
Colmar สวยขนาดไหน ตอนนี้เราถึงเมือง Colmar เรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยไหมครับเมือง Colmar
สวยค่ะ
ยังไม่ถึงในเมืองเลย ล่าสุด เห็นว่าเห็นคนโกหกปะ
โป๊ะลืม
เห็นคนชอบโกหกเนาะ
อุ๊บ
เห็นปะพอพอพอเห็นกล้องแล้วต้องโกหกอ่ะ นั่นแหละ เรากำลังจะเดินเข้าไปในเมือง Colmar
ไม่ขอแก้ตัวค่ะคือดูมาแล้วจากในรูปไงว่ามันสวยก็เลยตอบว่ามันสวย
เอาใหม่ โอเค เนาะ สวยในรูปนะฮะ ตอนนี้คือในรูปสวยแล้ว
เดี๋ยวรอดูตัว
เดี๋ยวดูของจริงว่าสวยหรือเปล่า ก็คือระยะทางคือจริงๆ เมื่อกี้ที่เราลงสถานีรถไฟแล้วเนี่ย จริงๆ ถ้าเราจะนั่งรถเข้าไปในเมืองได้ ก็ก็นั่งได้นะฮะ ก็จะเสียเท่ากี่ยูโรนะเมื่อกี้
สิบห้า
สิบห้ายูโรศุกร์เสาร์
สิบห้ายูโร วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ นี่ช่วงตลาดคริสต์มาสนะไม่ได้มีทุกวันนะ ตลาดคริสต์มาสจัดเฉพาะคริสต์มาสนะรู้ยัง
เนี่ยว้าว
จริง
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เนาะ นั่นแหละก็นั่งได้สิบห้ายูโรนั่งได้ทั้งวันแล้วก็จะมีรอบให้ไปแต่ว่าจริงๆถ้าเดินจริงๆเข้ามาในตัวเมือง Colmar จริงๆก็ใช้เวลาประมาณแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง ก็ไม่ไกลขนาดนั้นนะฮะ
น่ารักอะไร
แล้วก็ระหว่างทางเดินก็จะเจอ
ชอบการถาม
ตึกต่างๆเรียบร้อยสวยงามเออเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเห็นว่าป้ายกอนมง
ผมเป็นแบบ
Colmar ให้เห็นให้ถ่ายรูปแล้วก็จะมีครอบครัวสุขสันต์มาถ่ายรูปกัน
ขวด
ใช่ไหมถ่ายบ้างไหมเราเป็นครอบครัวสุขสันต์ไหม
พัก
ไม่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันเลยพอละ
พัก
เกิดบนโลกใบเดียวกันก็เหนื่อยพอละ นะฮะก็เดินถ้าเดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นสวนตอนนั้นเราจะตัดสวนไปเนี่ยตรงกลางสวนถ้าปีก่อนๆมันก็จะมีเอ็ม อะไรอะลานไอซ์สเก็ต นะฮะแต่ไม่รู้ปีนี้มีหรือเปล่ามีปะ
นั่นไงมันมีป้าย
เออมันจะมีลานไอซ์สเก็ตอยู่
ร้านไอศเก็ตภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรนะ
Le Patinoire
อะไรแบบนี้เนาะ
นะฮะ ถ้าเสร็จแล้ว Le Patinoire ก็เลยลานไอซ์สเก็ตที่เราจะเล่นได้กลางแจ้งนะครับโดยที่หิมะก็จะไม่ละลาย
ไม่
ไม่ใช่หิมะสิน้ำแข็ง
ไม่เหมือนที่
เออจะไม่เหมือนที่ไทยที่แบบว่า เล่นไอซ์สเก็ตไงให้เป็นเรือ <laughs> ที่มันจะละลายแม้กระทั่งอยู่ในห้องแอร์นะฮะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันว่าเมืองเขาสวยขนาดไหนกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางจัตุรัสเมือง Colmar แต่จำชื่อจัตุรัสไม่ได้นะครับแล้วก็ข้างหลังนี้คืออนุสาวรีย์
เขาเป็นใคร
ทหารผลัดแดงอะไรนะ
เขาเป็นใคร
เขาเป็นถ้าเขาเขียนตามป้ายเขาก็ชื่อว่าเชเนคานครับ นะครับอะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย <laughs> เพราะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะชื่อว่าอะไร
จะนะคะค่ะ
โอเค บาปมาก
ก๊อกสองก็ยังได้อยู่
จริง บาปมากมุกมุกนี้เป็นมุกที่เตรียมมาแล้วนะครับเป็นมุกเตรียม นั่นแหละนั่นแหละคือสาระของวันนี้มีเท่านี้ก็หมดแล้วก็สาระเมือง Colmar
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เรา
เอออย่าลืมจบแล้วจบคลิปนะคะจบแล้ว อะไรนะ มกชู เป็นไงฮะสวยไหม
สวยมากค่ะสวยจริง
สวยจริงไหม ใช่ไหมน่ารักกว่าตัดบุกเนาะ
สวยกว่าเราก็เมืองนั้นแหละ
เฮ้ยว่าบาป จริงไหมฮะฮะ
จริงเหรอ ช็อกมุกอยู่ขอโทษที
อ๋อโอเคเลย
ตกใจมุกนิดหน่อย
เนาะไม่ไม่คิดว่าจะพูดคำนี้ออกมา
จริง
จริงๆอึ้งมากจริงๆนะฮะ
แต่เมืองน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่ปะเมืองเขาจะเล็กๆกว่าเมืองสตราสบูร์กแต่ว่าก็จะมีของไหนดูอะไร
ดูหมา
เฮ้ยคุยกับคนดูก่อน
อ๋อ
เออเดี๋ยวค่อยดูหมาไหนอะหมา
ไปแล้ว
ช่างมัน นั่นแหละเมืองเล็กกว่าแล้วก็มันจะมีความน่ารักกว่าแล้วก็ของที่ขายก็จะ ค่อนข้างหลากหลายกว่าเพราะเมืองสตราสบูร์กเขาจะแบบว่าถูกบอกไว้ให้ขายเฉพาะสินค้าท้องถิ่นเลยแต่เมือง Colmar มันแบบสามารถขายได้อย่างอิสระมากกว่าแล้วก็มีของท้องถิ่นเหมือนกันของเขาแล้วก็ปนๆกับของที่ไม่ท้องถิ่นก็ทำให้มันดูแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร lively กว่าเนาะหลากหลายกว่านั่นเอง สิ่งแรกที่เราจะกินในตลาดคริสต์มาสทุกครั้งที่เรามาก็คือ อะไรฮะ
ไวน์ร้อนค่ะ
ไวน์ร้อน
ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า
นั่นเอง Vin chaud นั่นเอง vin chaud อ่ะเหรอเราจะมาสั่งดูนะฮะอ่าอ่า bonsoir
Bonsoir.
Ah, moi je prendrai un vin chaud s'il vous plaît.
Rouge. Rouge.
Rouge oui.
มี jus de pomme ด้วยนะ
มี แป๊บนึงนะถือไว้ มีเงินสดหรือเปล่า
หนูมีนะ มีมีน้ำมี pomme ด้วยนะ
มีอะไรบ้าง
De pomme
อ่า jus de pomme นี่ อันนี้ไวน์ร้อน แดงขาว แล้วก็น้ำส้ม เอ้ย no น้ำแอปเปิลร้อน
หอมมาก Jus de pomme น่ากิน
มีเปล่าเขามี
On peut on peut régler par carte ou pas? Non?
เขามีเขามี
โอเค มา
เขาขอใช้เขาหนักมาก
ได้เลย เดี๋ยวเราจะต้องจ่ายด้วยเงินสดเท่านั้นนะฮะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเอา
ไม่ใช่เอาน้ำแอปเปิลเปล่า
เราไม่มีเงินสด
เอา
ห้าอยู่ Oui, c'est bon. Voilà, cinq euros.
โอ้ยขอแก้วนี้ด้วยขอแก้วนี้ได้ ไหม
Ok, ok, parfait. Merci beaucoup. นี่
อ้าว
ไรร้อน
อันนั้นให้ไปห้า
ใช่
แล้วบอกเขายัง
บอกว่าอะไร นี่บอกเขาแล้ว
มันไม่ได้แค่สามหรอ
ไม่สองยูโรค่าแก้ว แต่ต้องเอามาคืนได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่ ในแก้วมันก็จะเขียนไว้อย่างนี้นะคะทุกคน Colmar อะไร magie de Noël นะ มันก็จะเอ้ l'âme de Noël นะมันก็แปลว่า Colmar จิตวิญญาณแห่งโนเอล แห่งคริสต์มาส
แก้ว
แก้วน่ารัก
แก้วอันนี้น่ารักกว่า
ใช่
บอกเขา
อืม
Jus de pomme
ชิมไหม
ชิมสิโอ้ยเป็นหวัดอ่ะ
อร่อยอ่ะ หึ
กินได้ไหม
กินไปเถอะ
อร่อยมาก อ่ะชิม
เป็นหวัดอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
ถ่ายคลิปให้นะคะ
หาคนจีคอนเทนต์ชิมนะคะ
เฮ้ยเขาเอาแก้วที่เราอยากได้หรือเปล่า
ใช่ เขาเอาแก้วที่เราอยากได้ Merci.
โอเค Merci beaucoup. เอาวะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ อันนี้คืออะไร
Jus de pomme chaud
Jus de pomme ก็คือน้ำ
น้ำแอปเปิลร้อน
แอปเปิลร้อน
อ๋อ
อะไรอร่อยกว่ากันคะ
ร้อนสิ
<laughs>
อะไรเรากัน
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ไม่เคยกินอันนี้เคยกินแล้ว
ใช่ ก็คือมันเป็นแอลกอฮอล์กับไม่แอลกอฮอล์แค่นั้นเอง ความต่างของมันนะฮะ ถ้าทุกคนมาตลาดคริสต์มาสต้องลองชิมอีสองน้ำนี้ก่อน เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วมันกินมันก็จะอร่อยมาก
ใช่แต่ว่าอย่างนี้ถือแบบนี้ก็ร้อนมือเกินไป
ๆ ใช่ เขาควรมีทิชชู่ให้เราบ้าง
ใช่
จริง ตัดได้เลย พอเราเดินเดินไปนะฮะ เราก็จะให้ความรู้สึกว่า บ้านในเมืองนี้ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับบ้านในการ์ตูนเรื่อง Beauty and the Beast อีกแล้ว เพราะว่าเมืองนั้นเขาก็บอกว่ามันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแคว้นของแคว้นนี้ก็คือแคว้น Alsace ที่เราอยู่นี่เอง แล้วก็บ้านของเมือง Colmar ก็จะน่ารักน่ารักเป็นบ้านไม้ๆปูนๆผสมกัน มีทั้งแบบใหม่แบบเก่าปนกัน ใช่ไหม แหละ เขาไม่ฟังเราเขาไม่ฟังเรา
โอ้จริงด้วยค่ะ
<laughs> ปลอมมากหยุดปลอมเดี๋ยวนี้นะ <laughs> กินไวน์ต่อไปเถอะ เห็นไหมเขาเดินกินไวน์เขาขี้เมาสุดๆไปเลย เขาซื้อไวน์มาเดินกินเล่น นั่นแหละ ก็แหละก็บ้านเมืองก็จะแบบเป็นใบไม้แล้วก็ มีความน่ารักน่ารักเหมือนการ์ตูนการ์ตูนเนี่ยจากบ้านข้างหลังนี่หนึ่งสองสามดูฟึบ นี่เห็นปะ เห็นไหมเหมือนอยู่ในการ์ตูนเลย อยากถ่ายรูปไหมทุกคนอยากถ่ายรูปงั้น
เนี่ยจะถ่ายจะถ่ายรูปอันนี้
ไปแล้วไปถ่ายรูปดีกว่า
รถไหม
นี่เป็นไฮไลท์ของกลางเมือง Colmar นะฮะผมก็คือถ้าเราเดินมาปุ๊บแล้วเราจะมาเจอกับตึกข้างหลังนี้นี่ นี่ มันจะเป็นตึกที่อลังการมากๆใช่ไหมสวยไหมตึกตรงเนี้ย ใช่มีตรงนี้มีไฟด้วยถ่ายนะสวยเชียวก็คือคนมันจะโคตรเยอะในช่วงตลาดคริสต์มาสแล้วก็ตรงกลางเมืองก็คือแบบเขาก็จะเก็บตึกเก่าๆของเขาไว้ที่เป็นตึกแบบทรงในทรงอาโกโรบัสหรือเป็นแบบบ้านไม้ๆของเขาเอาไว้อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้านหน้าด้วยซึ่งถ้าทุกคนมาเดินเล่นแถวนี้ก็จะเห็นตึกข้างหลังนี่ไฟเยอะๆอย่างนี้เลย เป็นซีนที่สวยงามสุดๆของการมาเที่ยว Colmar อีกหนึ่งจุด
สวยมาก
นะฮะใช่ไหมสวยมากไหม
สวยที่สุดในโลกเลย สวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ
เออมุมนี้สวยจริง นี่สวยอันนี้อันนี้คือเหมือนในรูปไหมฮะตอบคำถามก่อนฮะเหมือนในรูปไหม
มุมดีแสงดี
เหมือนในรูปมากๆค่ะ
รูปไหน
รูป
เอ้ย
<laughs> นั่นรูป <laughs> นั่นแหละฮะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อเดี๋ยวไปจุดอื่นต่อที่ Colmar มีอะไรอีก ในเมือง Colmar เขาก็มีตลาดสดเหมือนกันนะฮะซึ่งเราจะมาเดินดูว่าเราจะกินอะไรกันในตลาดสดของเขาซึ่งมันก็เป็นตลาดที่อยู่ในตรงกลางเมืองของเขาแล้วก็ผสมในตลาดคริสต์มาสนั่นแหละเดินเจอได้ของขายก็เต็มไปหมดเลยนี่ เหมือนตลาดสดไหมเหมือนเนาะ แต่สะอาดกว่า แล้วก็มีของขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายให้ดูกันแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะกินอะไรกันที่นี่เป็นอาหารเย็นก่อนที่เราจะกลับบ้านกัน นี่แล้วก็สิ่งที่เราได้ได้มาหนึ่งอันก็คือ
ลองชิม
มันคือฮอทดอกเอ่อ Alsacien แล้วก็ใส่กับชีส Munster ก็คือเป็นชีสท้องถิ่นอันหนึ่งเหมือนกัน ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ชิมก่อน อืมอร่อย อร่อย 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 อร่อยขนาดอย่างนี้ เป็นฮอทดอกเหมือนเหมือนสไตล์อเมริกันนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนซอสข้างในให้เป็นพวกไส้กรอก ข้างในคือเป็น Knack Strasbourgeois ก็คือเป็นไส้กรอกสตราสบูร์ก
กินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ฮะ
แรงมากอันเนี้ย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
แล้วทางนี้
กินขนมปังก็รู้เลย
ทางนี้ทานอะไรคะทางนี้ทานอะไรคะ
อะไรอ่ะ มันคือลำ
มันคือลำ
ผสมน้ำผึ้ง
ผสมน้ำผึ้ง
รสชาติเป็นยังไงคะ
<coughs> ร้อนมาก
โอเครสชาติร้อนมากจ้า
ร้อนมาก
ถ้ากลิ่นก็คือกลิ่นลำเลย
แต่ว่า มันเป็นลำเลยแบบ
ใช่กลิ่นลาแบบตะโกนเลยใช่
มีแอลกอฮอล์แล้วก็หวานนิดนึงจากน้ำผึ้งก็คือลำใส่น้ำ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นกันล่ะคะ
ก็คือเหล้าร้อนอะ
เออ
นั่นแหละก็คือถ้าทุกคนเคยดูคลิปเมสแล้วอะเมสอันนั้นมันคือวิสกี้ร้อนใช่ปะอันเนี้ยลำร้อน
ต้องมาลองไหมคะ
ลำยังไงร้อน
ก็ควร ลำ
ลำร้อน
ตอนกลางแดด
<laughs> แต่ที่นี่ลำร้อนไม่ได้นะลำหนาวอย่างเดียว
ไม่ได้ลำหนาวได้อย่างเดียว
ลำหนาวอย่างเดียว
ลำหนาวอย่างเดียว
เอาคืนไปเลย
อะไรกันครับเนี่ย
นี่คืออีกเมนูหนึ่งเมนูอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง ชื่อว่า
ฟิต
ฟูเล่เดเมเม
เบอร์เลยเดเมเม
ใช่ก็คือเป็นมันฝรั่งผัดกับเบคอน something ใช่ แล้วก็มีชีส
อาม
ไอ Munster เข้าไปใส่ก็เป็นชีสท้องถิ่น พร้อมกับไส้กรอกเหมือนเดิมรสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยไหม
อร่อย ก็เป็น
อร่อย
มันฝรั่งผัดชีส
มันฝรั่งกับชีสซึ่ง combination นี้ไม่เคยตาย
อ่ายังไงคะ
แต่ก็เค็มนะ
อืม
มันเค็มเหมือนเค็มเค็มชีส แล้วหยอดน่าจะรสชาติเหมือนกันหมดทั้งโลก
แต่ว่ามันมีนี่ด้วยอ่ะ เหมือนเป็นเบคอน
เบคอน
ป้อนคนดูหน่อย
จริงหนึ่งพูดกล้องเลอะสรุป
เลยไปเลย
อ่ะกินข้างหลัง
แรงอะ เปิดปิดให้หน่อย
กินได้แหละ
เปิดปิดฮะไปเลย
นี่ฮะ อันสุดท้ายที่เราจะพาชิมตลาดคริสต์มาสนะฮะ ก็คือ pretzel pretzel นั่นแหละออกเสียง pretzel gratiné ก็คือหมายถึงแบบมันจะทาชีสแล้วก็ใส่ lardons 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 เบคอนแฮมใช่ถูกต้อง
แฮม
ก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาจะเป็นรูปคล้ายๆตัวนี้ มันก็เหมือน pretzel Auntie Anne's บ้านเรา
อันดี แอน
แอบใช่
แต่ว่านั่นแหละต้นตำรับของที่นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็มาจากตรงนี้ ใครชิมก่อน
เธอชิมก่อน
เดี๋ยวเราลองชิมก่อนเลยอ้าวถือไปถือเองก็ได้
เป็นยังไง คือคือคือ
อร่อยเหมือนเดิม เพราะว่ามันมีชีสแล้วก็เป็นขนมปังโอ้แม่มึงร้อน <laughs> มาพิม
เฮ้ยร้อนจริงอ่ะ
เดี๋ยวกินกระดาษได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้อะไรเลย
เอาบ่อย
ขนมปังขนมปังมันจะแบบ
ร้อนมาก
มันจะมันๆใช่ไหม
เออ เลาะเลาะ
อร่อยไหมแต่มันร้อนอ่ะ
อร่อยแต่ร้อน
มันจะมันๆเค็มๆ
เค็มเค็ม
ใช่อร่อยมาก นี่แหละตลาดคริสต์มาสของกินจะประมาณนี้แล้วก็มีไวน์มีสารพัดของกินร้อนๆก็ ถ้าไม่เที่ยวตลาดคริสต์มาสที่ Colmar ก็เดินเดินกินดูแล้วกันอุ้ย กระเด็น ไม่มีมารยาทซะเลยนั่นแหละ <laughs> มันก็จะเค็มๆไปเราเดินกันต่อมันก็จะมีของกินเยอะมากก็ลองเดินดูแล้วกันนะคะว่าอยากกินอะไรไม่สามารถพากินทุกอย่างจริงเพราะว่ามันจะอิ่มเกินไปเพราะรสชาติอาหารมันก็หนักๆเนาะ แน่นๆใช่แล้ว
แล้วเมื่อกี้เราถ่ายแล้วเหรอ
อาหารมันก็จะหนักๆแน่นๆมันๆหน่อย นั่นเองโอเคก็เนี่ยค่ะตลาดคริสต์มาสในเมือง Colmar ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ น่าจะทุกคนก็น่าจะพอมีไอเดียเนาะถ้าเกิดอยากมาให้ทันปีนี้
ฮะ
ก็ต้อง <laughs> ก็เขาเปิดถึงวันที่
ฮะ
ยี่สิบเก้าธันวาคม
ยี่สิบสี่ไม่ใช่เหรอ
ของของ Colmar ยี่สิบเก้า
อ๋อ
ยี่สิบเก้าธันวาคมโดยประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นะคะอยากมาให้ทันก็บินมาละกัน
รีบบินมานะคะ
นะจ๊ะ แต่ถ้าอยู่ฝรั่งเศสอยู่แล้วก็รอดไปก็มาเที่ยวได้นะครับก็อวยพร ปีใหม่คริสต์มาสให้คนให้ผู้ชมทุกท่านหน่อยสิ
แบตหมดแล้วหรือเปล่า
ไม่หมดไม่หมด พี่พูดเร็วอวยพรพรปีใหม่ขอให้ทุกคน bonne fête แล้วก็ขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
สุขภาพ
สุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรง <laughs> มีความสุขนะคะ
อายุยืนนาน
แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นเด็กดีจะได้ของขวัญจากซานต้าด้วย
ใช่เก่งมาก ใช่
เพราะว่าปีนี้ไม่ทันแล้ว
ปีนี้เป็นคนดีไม่ทันแล้วนะครับ
ปีนี้เป็นคนดีไม่ทันแล้ว
งั้นจงไปเป็นคนดีปีหน้าแล้วกันนะครับก็นะครับช่วยเยอะแมน
ปลายปีแล้วอะเนาะ
Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกคนครับ ขอให้โชคดีในปี สองพันยี่สิบสี่ และทุกๆปีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
ใช่